ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว รถเข็นไฟฟ้าเพื่อการเกษตรนะครับเป็นรถเข็นไว้ทุ่นแรงครับใช้ในสวนร่องเล็กที่รถใหญ่ไม่สามารถเข้าได้นะครับมันก็จะมีมอเตอร์ที่ไว้ใช้ในการขับเคลื่อนนะครับโดยที่เราไม่ต้องดันให้หนักเลยครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวโช้คไฮดรอลิกที่เอาไว้รองรับพวกปุ๋ยยาที่เราไม่ต้องสะพายหรือว่าแบกให้หนักครับเราก็เอาวางไว้บนนี้ได้เลยรับได้ตั้งแต่ห้าสิบโลขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโลครับต้นทุนประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน ครับเหมาะกับเกษตรกรที่ทำสวนร่องแคบๆอย่างเงี้ยครับแบบรถใหญ่ไม่สามารถเข้าได้แบตก็ใช้ประมาณแปดชั่วโมงครับใช้ครั้งหนึ่งประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงครับต่อลูก แล้วก็ใช้งานได้ประมาณแปดชั่วโมงครับ